มาครับวันนี้ผมก็จะมาเปิดหนึ่งร้อยกล่องนะครับผม ถึงจะไม่ถึงก็ตาม ไปดูกันเลย let's go วู้เฮ้ยโอ้โหเกือบได้ โอ้โห
มีแก้ว
เท่จัง
ค่ะ
อุ้ยโอ้ย ได้อีกตัวหนึ่งแล้วอู้สมจริงทำไมจัง
ติดเสียตาสักประมาณ
เวอร์กิฟฟินมาแล้วหนึ่งตัว โอ้ my god มาสรุปกันนะครับ เราสุ่มกล่องหนึ่งร้อยกล่องได้อะไร ถึงจะไม่ถึงก็ตาม เราได้อันนี้นะครับ กิฟฟินหนึ่งตัวนะครับ อะไรอ่ะ กิฟฟินล่องหน นี่ครับ เราได้กิฟฟินมาหนึ่งตัว แล้วก็อันนี้สองผล ผลระดับดีวายบอกเลยว่าโคตรคุ้มก็คุ้มอยู่อ่ะ ก็ขออุ้มคุ้มอ่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ถ้าใครอยากได้ ผมไม่ให้ ฮ่าฮ่า